ซิ่นหมักโคลนลายดอกกระถินนะคะ ต่อจกเมืองลองค่ะ ผืนนี้สวยมาก สวยสะดุดตาค่ะ ผืนจริงสีออกแดง แต่ลักษณะเป็นแดงปูนแห้งอะค่ะ เชิงลายมน16นะคะ แต่เป็นการทอแบบยก ลวดลายของมน16นี้เป็นองค์ประกอบของจังหวัดสุโขทัยเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ มาดูตัวซิ่นค่ะลายดอกกระถินนะคะ ลายดอกกระถินเนี่ยมีทั้งลายเล็กและลายใหญ่ อันนี้เป็นลายเล็กละเอียดนะคะ งานแบบนี้ค่ะลดการเกาะเกี่ยวจากแหวนสร้อยกำไลของเราได้ เพราะว่าลายเล็กเนื้อก็จะแน่นนะคะ แล้วก็ฝังด้วย ให้ดูทุกมุมเลยค่ะ สวยทุกมุมงามทุกองศามุมนี้ค่อนข้างได้สีจริงนะคะ เชิงเนี่ยริ้วทองสว่างค่ะ ส่วนตัวเป็นสีแดงปูนแห้งอย่างเงี้ยค่ะ ดูลักษณะของลายดอกกระถินที่ทำขึ้นมานะ เป็นสีโบราณโบราณค่ะ พิเศษไปกว่านั้นนะคะ หัวซิ่นก็เป็นผ้าหมักโคลนค่ะ ตัวซิ่นหมักโคลนนะคะ และเชิงเป็นเชิงยกเมืองรองเรียบหรูดูแพงทีเดียวค่ะ ภายในค่ะเราก็บุผ้ากาวด้วยเฉดเดียวกันแบบนี้เลยค่ะ ขนาดเป็นบริเวณเชิงที่มีด้ายขยุกขยุยเห็นไหมคะ ถ้าสังเกตจริงๆ เรายังบุผ้ากาวได้เรียบร้อยนะคะ ลักษณะของผ้าหมักโคลนนะคะ เป็นผ้าที่ เนื้อหนามีน้ำหนักนะคะ แล้วสามารถนำไปตัดสำเร็จรูปได้นุ่งแล้วจะสวยงามมาก คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือพริ้วค่ะ แล้วก็นุ่งแล้วเย็นค่ะ นุ่งแล้วไม่ร้อนไม่แข็งนะคะ ดังนั้น คนที่ชื่นชอบงานคลาสสิกนะคะ คุณรินแนะนำผืนนี้เลยค่ะ ราคา 2,500 บาท มีผืนเดียวเท่านั้นนะคะ สวยลงตัวตั้งแต่หัวจรดเชิงค่ะ คุมโทนได้ดีมากนะคะ สนใจถามไถ่เข้ามาได้เลย ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจทางช่อง YouTube ด้วยค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะคะ ฝากเพจ Facebook ผ้าทอภาคเหนือ by ครูรินด้วยนะคะ กดสามเหลี่ยมทางด้านขวามือครูรินมีหมายเลขโทรศัพท์ให้ท่านแล้วเรียบร้อยขอผ้าเพิ่มเติม พูดคุยในรายละเอียดต่างๆได้ค่ะ มีผ้าใหม่ๆ เป็นผ้าทอมือแท้จากจังหวัดสุโขทัย ทุกผืนมาให้นะคะ เนื้อผ้าดีสีไม่ตกไม่แค่นั้นนะคะ เรายังคัดสรรคุณภาพมาให้คุณก่อน ทอทุกผืนเลยค่ะ รับประกันความพึงพอใจค่ะ แม่ค้าพูดง่ายใจดีนะคะสำหรับวันนี้มีผ้าสวยๆมาแนะนำอีกหนึ่งผืนนะคะ ย้ำว่าเป็นผ้าหมักโคลนต่อจกเมืองลอง